สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มี CB หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียง เจ็ดพัน โลนะครับโหสภาพสวยๆ นางฟ้าเลยนะครับ บอกเลยใครสนใจนะครับ รายละเอียดเป็นไงลองไปดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมรีวิวรถเข้าใหม่นะครับ Neo Sport Classic นะครับ พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ Honda CB หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้บอกเลยสภาพนางฟ้าไม่น้อยๆ มาอีกแล้วนะครับ เราคัดสรรมาให้ ลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับโหคันนี้สวยมาก คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งไปเพียง เจ็ดพัน กว่าโลนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ เช็คจากระบบ Honda เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับดูสภาพได้เลยครับสภาพเอี่ยมๆเลยนะครับ ก็คือสภาพ เจ็ดพัน โลจริงๆนะครับ นะครับ เจ้าของใช้น้อยมากนะครับ ซื้อมาไม่ค่อยได้ขี่นะครับ นี่ครับ ติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วครับ หน้าปัดนะครับ ดูไมล์ยังใสๆอยู่เลยนะครับ เจ้าของดูแลดีมากนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูภายนอกนะครับ รถคันนี้ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ เนี่ยครับ เดิมๆใสๆหมดนะครับ อันนี้เขาเคยติดกระจกปลายแฮนด์มานะครับ นี่ครับชุดสีสวยๆเลยนะครับ แทบไม่มีรอยเลยนะครับ อาจจะมีรอยขนแมวตามภาษาสีดำทั่วไปนะครับ แต่ว่ารอยล้มรอยชนรอยถลอกไม่มีเลยนะครับเนี่ยครับชุดสีสวยเลยนะครับ สียังสดๆเลยนะครับ อันนี้อาจจะมีแสงสะท้อนนิดนึงนะครับ แต่ตัวจริงรถสวยมากเลยนะครับ เนี่ยครับรถเดิมๆหมดเลยนะครับ มีแต่งนิดหน่อยนะครับ ท้ายสั้นอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับกันดีดหลังนะครับ ที่เหลือตัวเครื่องตัวท่อเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่ครับตัวเครื่องเดิมๆนะครับน็อตไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับ อันนี้คือน้ำยาเคลือบเงาผมลงเอาไว้นะครับ นี่ครับดูตัวเครื่องนะครับ ใส่กริ้งเลยนะครับ นี่นะครับ รถบ้านจริงๆนะครับเนี่ยครับใช้น้อยมากโอเคนะครับอ่ามาดูโช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ผมลองขี่ test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขี่นิ่มๆเลยนะครับ ยางหน้าหลังนะครับ ติดรถมานะครับ ดอกยังเต็มๆนะครับ แต่ว่าสภาพตามปีนะครับ ติดรถมาเลยนะครับ ผม นี่นะครับ นี่ครับ จานเบรกนะครับ ใสๆเต็มๆนะครับ ไฟหน้านะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ชุดสีสวยๆเลยครับ เจ้าของดูแลดีมากนะครับ ขนาดสีดำปกตินี่จะต้องเจอรอยขนแมวรอยขีดข่วนแต่คันนี้แบบโหดูแลดีมากนะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องเดิมๆนะครับดูนะครับสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดจากจากศูนย์ Honda ยังติดอยู่เลยครับคราบยังอยู่เลยนะครับ นี่ครับ โอ้ดูตัวเล็กเครื่องครับใสๆเลยครับ โซ่สเตอร์นะครับยังเต็มๆเลยครับ เจ็ดพัน โลนะครับเอาไปใช้ได้เยอะเลยนะครับผม เอาไปใช้ได้อีกหลายพันโลเลยนะครับ นะครับยางหลังนะครับดอกเต็มนะครับติดรถมาสภาพตามปีนะครับผม โอเคนะครับอ่านี่ครับดูบนถัง อ่าเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดีกว่าครับ นี่ครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ระบบไฟนะครับใช้ได้หมดนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ นี่นะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังติดครบนะครับ ไฟสถานะใช้ได้นะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้หมดนะครับระบบไฟนะครับ หน้าปัดไม่มีซีดไม่มีจางไม่มี burn นะครับจอไม่มีไหม้นะครับ นี่ครับตัวเครื่องเดินเบานิ่มๆเลยครับดูเสียงนิ่มๆเลย เรียกว่ารถเอาไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้นะครับตัวน้ำมันเครื่องนะครับเจ้าของเขาเพิ่งเปลี่ยนมาน่าจะตอนประมาณ ห้าพัน โลนะครับ แต่ว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับก็เปลี่ยนมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับตอนนี้ เจ็ดพัน โลนะครับก็ถ้าลูกค้าเอาไปก็สัก แปดพัน โลเปลี่ยนก็ได้หรือใครอยากจะเริ่มนับหนึ่งเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้ครับยิ่งดีเลยครับผม อ่าให้ดูรวมๆอีกทีนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องดีกว่าครับ นี่ครับเครื่องนิ่มๆเลยนะครับผม บอกเลยว่าใครหาอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับในราคาไม่แพงนะครับในราคาแบบ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผมแล้วแบบอยากได้รถสภาพสวยๆนะครับลองมาดูคันนี้นะครับ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน โลนะครับบอกเลยโหสภาพนางฟ้ามากนะครับสนใจมาดูรถจริงได้นะครับที่ร้าน Fat Bike Shop นะครับอยู่ที่ถนนพระรามสามติดกับ บี อาร์ ที วัดดอกไม้นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูเองสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดขอคลิปวิดีโอเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัด หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับรับประกันว่าได้สินค้าตรงปกตามในคลิปแน่นอนนะครับผม ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop นะครับ เรามีรถสวยๆอัปเดตในนี้ตลอดเลยนะครับ รวมถึงเครดิตการซื้อขายนะครับ เราซื้อขายจริงส่งจริงนะครับ ลูกค้าที่มัดจำมานะครับ รอรับรถอยู่บ้านสบายใจได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ บอกเลยใครหารถคันนี้ไอ้ใครหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้สภาพสวยแน่นอนลองมาดูนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ สวัสดีครับ